สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง Healing Tarot สองสี่หก by Love นะคะ เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเจอเจอกันเป็น อี พี แรกด้วย เราจะมาทำแรนดอมกันในหัวข้อที่ว่า จักรวาลจะมอบอะไรเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพราะเป็นหัวข้อแรนดอม จักรวาลได้ดึงดูดพลังของเพื่อนๆเข้ามาเป็นพลังงานโดยรวม อาจจะตรงทั้งหมด ตรงบางส่วนหรือไม่ตรงเลย แต่เชื่อว่าทุกท่านสามารถรับฟังได้ เพราะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ถูกเพื่อนๆถูกพลังงานของจักรวาลดึงดูดเข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตดูตัวตนของเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ ทำจิตใจให้สงบ และเราจะมารู้รู้ไปด้วยกันว่าจักรวาลจะมอบของขวัญอะไรให้กับเพื่อนๆ เราจะใช้ไพ่สามเด็กนี้ หรืออาจจะมีเด็กอื่นเพิ่ม เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ เริ่มต้นเลยขออนุญาตดูตัวตนของเพื่อนๆ ด้วยไพ่เด็กนี้ก่อนนะคะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์และ Higher Self ของเพื่อนๆ เพื่อขอดูตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ใจดี นี่นะคะ สายลมจอย ก้าวข้าม เรามาดูกันสักห้าใบนะคะกุญแจ แจ็คพอต สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆพลังงานดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาเรามาดูไพ่ใต้สำรับกัน ฉับไว นี่นะคะไพ่ใต้สำรับ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ละกันนะคะ อันนี้ อ่า โอเค ด้วยตัวตนของเพื่อนๆแล้วอะค่ะ เป็นคนจิตใจดี แล้วในตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงที่มีความสบายใจอะ เพราะว่าเพื่อนๆได้ก้าวข้ามบางอย่างมาแล้ว ก้าวอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์อะไรอะไรที่ร้ายๆ หรือมีผลกระทบต่อเพื่อนๆในหลายๆด้านนะคะ เพื่อนๆได้ก้าวข้ามผ่านมาแล้ว จนตอนนี้มันสบายมาก ใช้ชีวิตแบบสายลมจอยมากเลย ฟินมากเลย และด้วยความ แต่ตอนเนี้ย เพื่อนๆจะเห็นว่าแจ็คพอตน่ะรอเพื่อนๆอยู่ มันจะเพื่อนๆจะต้องไปหากุญแจดอกนี้ให้เจอ ว่ากุญแจของเพื่อนๆน่ะคืออะไร เพื่อที่จะไปไขเอาสมบัติจากหีบนี้มา อันนี้คือตัวตนของเพื่อนนะคะ ซึ่งมันดีมากเลยอะค่ะ ขออนุญาตใช้ไพ่ทาโร่นะคะ เราจะใช้เด็คนี้กันก่อน ขออนุญาต ขยาย ว่ามาดูกันนะคะว่า จักรวาล จะมอบอะไรเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ จักรวาลจะมอบของขวัญอะไรให้กับเพื่อนๆในวันนี้ จักรวาลจะมอบอะไรเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆในวันนี้คะ ขอให้พี่ไพ่บอกที จักรวาลจะมอบอะไรเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆในวันนี้คะ ขอให้พี่ไพ่บอกที ใบแรกค่ะ Queen of Pentacles ขออนุญาตวางนี้นะคะ ใบที่สองค่ะ Six of Pentacles ใบที่สาม Page of Swords นะคะ โอ้ ใบที่สี่ Nine of Pentacles ค่ะ อยากตอนนี้อยากได้กระดิ่งมากเลย รอนิดนึงนะคะ ใบที่ห้า Five of Cups เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ใบที่หก ใบนี้ Six of Wands จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็เหมือนกับ Victory อะค่ะ ก็คือชัยชนะ ขออนุญาตขยับไพ่นิดนึงนะคะ เพราะว่า ผู้อ่านชอบมาก ขยับไพ่ครึ่งชั่วโมง อ่านไพ่ห้านาที ล้อเล่นค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าน่าจะจะ ลงตัวกว่านี้และชัดเจนกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไม่แน่ใจว่าเสียงของแอร์จะเข้าไปไหม ก็พยายามหาไมค์ที่มันตัดเสียงรบกวนนะคะ Seven of Cups ค่ะ Nine of Swords น้องน่ารักมาก Six of Cups ค่ะ ไม่สิ Ace of Swords ค่ะ นี่นะคะ ขออนุญาตนิดนึง ไม่รีบเนาะ เดี๋ยวโดนแน่ เดี๋ยวผู้อ่านโดนแน่ๆ เอาละค่ะ ขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนิดนึง ค่ะ โอเค ไพ่ใต้สำรับ ห้าดาบ จักรวาลนะคะ กำลังจะบอกว่า ความเสียใจใดๆที่เกิดขึ้น ความยุ่งยาก ตรงที่ต้องฝ่าฟันมา ทั้งหมดนะคะ ความยุ่งยากที่เกิดขึ้น เสียใจใดๆอาจจะเป็นหน้าที่การงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ มันเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเอง อยากให้เพื่อนๆ จักรวาลอยากให้เพื่อนๆปล่อยวาง และหันกลับมามองสองถ้วยที่เหลืออยู่ มองอย่างมีความหวัง มองด้วยความตั้งใจ เพราะว่าเขาจะพาเพื่อนๆไปสู่หนทางที่ดี และสิ่งที่จักรวาลจะมอบให้กับเพื่อนๆก็คือ เพื่อนๆอาจจะได้รับความช่วยเหลือ เห็นไหมคะ อาจจะมีคนใจดีเข้ามาช่วยเหลือในยามที่เพื่อนๆพบกับอุปสรรค พบกับปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ ในขณะเดียวกัน เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดาบใหญ่มาก ขอให้เพื่อนๆน่ะ มั่นใจเชื่อใจในสติปัญญาในความสามารถ ในความฉลาดหลักแหลมของเพื่อนๆ Page of Swords ก็ออกมายืนยัน Nine of Swords ก็ออกมายืนยัน ว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีความสามารถ มีสติปัญญา มีความมั่นคง มีความเฉลียวฉลาด ไม่ว่าอุปสรรคใดๆ ปัญหาใดๆที่เคยเจอ เพื่อนๆจะผ่านมันไปได้ เพียงแต่เพื่อนๆน่ะ ปล่อยวางสิ่งที่สร้างความทุกข์ สิ่งที่มันเป็น toxic ถ้าตราบใดเพื่อนๆยังกอดมันไว้อะ มันก็จะไม่มีพื้นที่ให้กับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆตัดสินใจด้วยความเด็ดขาด จักรวาลยืนยันมาถึงสามใบด้วยกันนะคะ และถ้าเพื่อนๆทำได้นะคะ ตัดสินใจเลือกหาเส้นทาง นอกจากตัดสินใจที่จะละทิ้งปัญหา ความทุกข์ ความเศร้า ความยุ่งยากในชีวิตใดๆก็ตาม จักรวาลยังมีทางเลือกมาให้เพื่อนๆมากมาย ขอให้เพื่อนๆเลือก ตัดสินใจให้ชัดเจนว่าจะไปในทิศทางไหน ซึ่งผู้อ่านเชื่อนะคะ ว่าเพื่อนๆด้วยความเป็นผู้ที่มีสติปัญญา มีความฉลาดหลักแหลม มีความสามารถ มีความมั่นคง มีความชัดเจนในตัวเองอะ ย่อมเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆได้เสมอ และเส้นทางนั้น จะนำพาเพื่อนๆไปสู่ความมั่นคงมั่นคั่ง เห็นไหมคะ เพื่อนๆได้สิบเหรียญ Six of Wands ก็ออกมายืนยัน ว่าสิ่งใดที่พี่ที่เพื่อนๆเลือกทำอ่ะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จ จะนำมาถึงความสมบูรณ์ ความมั่นคงมั่งคั่ง องุ่นก็เปรียบเหมือนความ abundance จนสุดท้ายเพื่อนๆกลายมาเป็น Queen of Pentacles เป็นราชินีที่มีความอบอุ่นอ่อนโยน มั่งคั่ง มั่นคง มีความสุข เป็นผู้ที่มีความยืดหยุ่นในตัวเอง อบอ้อมอารี มีความเป็นแม่สูง ซึ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆสูญเสียไปอ่ะ มันกลับกลายมาทำให้เพื่อนๆเป็นราชินีในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆเลือกทางที่ถูก ซึ่งสวรรค์ หรือจักรวาล ได้มอบมันเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆเลือกทางที่ถูกนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่านี่ ถ้าเพื่อนๆเลือกทางที่ถูกมันก็เป็นเหมือนกุญแจค่ะ เป็นเหมือนกุญแจที่จะไปไขหีบสมบัตินี้ พาเพื่อนๆไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่ง เป็นแจ็คพอตให้กับเพื่อนๆเลย แค่รู้จักปล่อยวาง อยู่กับปัจจุบัน อย่าหันกลับไปมองสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว รู้จักให้อภัยตนเอง รู้จักรักตัวเองให้เป็น ให้อภัยตัวเอง ถ้าเพื่อนๆให้อภัยตัวเองได้ อ่อนโยนต่อตัวเองหน่อย เพื่อนๆก็จะได้ก้าวต่อไปได้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆทำได้แน่นอน จักรวาลออกมายืนยันค่ะ ขออนุญาต ให้ไพ่ Oracle Deck นี้นะคะ ให้คำแนะนำเพิ่มเติมกับเพื่อนๆ ว่าจักรวาลจะให้อะไรเป็นของขวัญกับเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ จักรวาลจะมอบอะไรให้เป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆในวันนี้คะ จักรวาลจะมอบอะไรเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆในวันนี้คะ จักรวาลจะมอบอะไรเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆในวันนี้คะ เรามาดูกันค่ะ ขอสามใบก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้สำรับ Building Box By the book มันก็เหมือนกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็น เหมือนกับเนี่ยพ่อช้างแม่ช้างลูกช้าง เป็นวัฒนธรรม เป็นสิ่งต่างๆ มันเป็นวัฏจักร เป็นสิ่งที่ควรจะเป็นและควรจะเกิดขึ้น และเมื่อไรก็ตาม ให้เพื่อนๆน่ะมองอย่างเข้าใจ และปรับตัวให้ได้ อะไรครับ ก็คือเมื่อถึงวันที่เพื่อนๆสมควรที่จะร้องขอความช่วยเหลือ หรือยอมรับความช่วยเหลือ ก็ขอให้รับมันด้วย เหมือนเป็นการให้และการรับที่สมดุลกันนะคะ เพื่อนจะเห็นได้ว่าลูกหมีตัวเล็กตัวเนี้ย เขาไม่สามารถปีนขึ้นไปบนตัวหมีตัวใหญ่ได้ เขาต้องการความช่วยเหลือ ต้องการอาจจะมีอีกตัวมาดันเขาขึ้นไป เขาต้องการ เพื่อนๆก็เหมือนกัน ในยามที่เกิดปัญหาหรือความทุกข์ เมื่อมีใครเข้ามา support มาช่วยเหลือ ขอให้เพื่อนๆ มองคุณค่าในสิ่งที่อีกฝ่ายให้กับเพื่อนๆนะคะ และเมื่อทำได้อย่างนั้นนะ Brace ก็เหมือนเป็นพร เหมือนเป็นปาฏิหาริย์นะคะ เหมือนกับว่าเพื่อนๆได้ละทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ละ เกิดที่ช่องว่างและ เพื่อให้ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นมาเติมเต็มให้กับเพื่อนๆนะคะ สำหรับไพ่ใต้สำรับคือ Build the Box การที่จะทำสิ่งใดอะ รากฐานต้องมั่นคง เพื่อนๆก็เปรียบเหมือนกับต้นไม้ หญ้าคือต้นไม้เนี่ยรากเขาจะหยั่งรากลึกใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเกิดพายุเกิด มรสุมเกิดลมแรง รากไม้ก็ยังยึดเกาะอยู่กับพื้นดินได้ กิ่งอาจจะหักอาจจะโค่นอาจจะไหวเองแต่สุดท้ายต้นไม้ก็ยังอยู่ได้ แต่ถ้าเป็นตึกเป็นอาคารอะ รากฐานมั่นคงจริงแข็งแรงจริง แต่เมื่อลมหรืออะไรพัดมา ก็อาจจะพังทลายลงได้ อยากให้เพื่อนๆเรียนรู้ที่จะปรับ ใช้ชีวิตให้เกิดสมดุลให้มากที่สุด สมดุลเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เราจะเอา ใครจะมาให้คำแนะนำดีนะ เดี๋ยวขอดู Love Message ดีกว่า นี่ค่ะ จะได้มีข้อดูซิว่า จักรวาลมีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆบ้าง เดี๋ยวเราให้พี่ Love Message บอกกับเพื่อนๆนะคะ ไพ่ใบนี้ผู้อ่านต้อง shuffle เตรียมไว้บางส่วนก่อน เพราะว่าไพ่ค่อนข้างสำรับใหญ่นิดนึง นะคะ ก็ได้เตรียมไว้แล้วบางส่วน เราจะมาดูกันนะคะ ขอสักห้าใบก่อน สองสองเก้า อย่าตัดสินตัวเองและผู้อื่น ก็คือ ทำตัว คืออย่า judge ใคร เหมือนเป็นการรักไร้เงื่อนไขนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ จินตนาการ ถ้าเพื่อนๆทำซ้ำๆอ่ะ จนฝังเข้าไปในจิตสำนึกของเพื่อนๆ มันก็คือการ manifest นี่เองอะค่ะ สองสองเจ็ดเจ็ด เธอดีพอ เพื่อนๆคือ the best แล้วค่ะ มั่นใจในตัวเอง ห้าห้า เธอเก่งกว่าที่คิด ออกมาย้ำค่ะ ว่าเธอดีพอ เธอ ว่าเพื่อนๆอ่ะสุดยอดเจ๋งแค่ไหน เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้โปรดฟังเสียงหัวใจของหัวใจตัวเอง ฟังเพลงมาเยอะแล้ว ตอนนี้กลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองบ้างนะคะ สองสองสี่สี่ จงรู้สึกขอบคุณมันเถอะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆน่ะ จักรวาลจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เสมอ ขอให้เพื่อนๆมั่นใจได้เลย เจ็ดแปดเก้า ไม่มีอะไรที่เป็นไปได้ แน่นอนที่สุดค่ะ เก้าสอง ตรวจสอบให้แน่ใจซะก่อน ทุกอย่างที่เพื่อนทุกที่เพื่อนๆทำอ่ะ ต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้ผ่านการคิดมาดีอยู่แล้ว หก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  อย่าปล่อยให้สิ่งนี้หลุดมือไป แปดสาม ยังไงเธอก็ทำสำเร็จแน่นอน พอค่ะ สิบใบ ในคลิปแรนดอมนี้นะคะ ก็ขอสรุปให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่จักรวาลนะคะ จะมอบเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆ ก็คือ ความมั่นใจ ความเด็ดเดี่ยว ความกล้าหาญ จักรวาลอยากให้เพื่อนๆ เมื่อเมื่อเกิดเหตุการณ์ ที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึก ชีวิตนี้มันแย่มาก มีปัญหาการเงิน มีปัญหาการงาน มีปัญหาชีวิตครอบครัว ความรัก ขอให้เพื่อนๆ ปล่อยอะไรที่มันเป็น toxic ออกไปจากชีวิตเพื่อนๆ วางมันซะ และหันกลับมามองสิ่งดีๆ ถ้าตราบใดเพื่อนๆกอดสิ่งที่มัน toxic สิ่งที่มันไม่ดีต่อเพื่อนๆไว้อะ มันก็ทำให้ไม่มีพื้นที่เหลือว่าง ที่จะทำให้สิ่งดีๆเข้ามาได้นะคะ แล้วด้วยสติปัญญาที่จักรวาลมอบให้เพื่อนๆ กล้าที่จะตัดสินใจด้วยสติปัญญา ด้วยความฉลาด ด้วยความมั่นคง เพื่อนๆ จักรวาลมอบหนทางมาหลายอย่างให้เพื่อนๆเลือกมากเป็นของขวัญ เพื่อนๆตัดสินแต่ด้วยตัวเพื่อนๆเองอ่ะมีความฉลาดเฉียบแหลมมีสติปัญญาที่ดีอยู่แล้ว ผู้อ่านเชื่อว่าเพื่อนๆจะเลือกทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง และถ้าเลือกได้มันก็เปรียบเสมือนกับกุญแจที่จะไปไขแจ็คพอต เพื่อนๆจะได้รับเงินได้รับงานที่มั่นคง มีเงิน เก้าเหรียญสิบเหรียญมาหมดสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ หรือในยามที่เพื่อนๆทุกข์ เพื่อนๆมีใครหยิบยื่นความช่วยเหลือ เพื่อนๆก็รับความช่วยเหลือนั้นไว้ เพราะว่าจักรวาลได้ส่งคนมาช่วยเหลือเพื่อนๆแล้ว อย่าขวางทางการให้ของผู้อื่น เพราะต้องเกิดการให้และการรับที่สมดุล ไม่ว่าอุปสรรคใดๆทั้งหมดนี้ สิ่งที่จักรวาลมอบให้เพื่อนๆ สุดท้ายเพื่อนๆจะได้เป็น Queen of Pentacles ก็คือเป็นผู้ที่มั่งคั่งด้วยความรัก ด้วยทรัพย์ ด้วยสติปัญญา มีความใจดี มีความอบอ้อมอารี เปรียบดังเสมือนแม่ที่รักลูกๆ เป็นคนที่มีเหตุและผล เป็นคนที่ดีพร้อมในทุกอย่าง นี่แหละค่ะ คือสิ่งทั้งหมดที่จักรวาลจะมอบให้เพื่อนๆเป็นของขวัญ ในวันนี้อาจจะมีมันต้องมีอยู่แล้ว มันเป็นคลิปแรกที่ผู้อ่านได้ทำนะคะ คงมันจะมีข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้น ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะคะ ทั้งติคำแนะนำต่างๆ ผู้อ่านยินดีน้อมรับนะคะ เพราะว่าการที่ผู้อ่านน่ะ ออกมาจาก safe zone ของตัวเอง เพื่อมาทำช่องนี้ ก็เป็นการตัดสินใจที่สำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตของผู้อ่านเหมือนกัน แต่ด้วยว่ามีความหลงใหลในไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิลในศาสตร์ด้านนี้มาก แล้วในขณะเดียวกัน ตัวเองก็ผ่านประสบการณ์ที่เรียกว่าดาบสิบดาบอะไม่พอน้อยไปด้วยซ้ำ หลังนี่ไม่มีที่ให้ดาบปักแล้ว แต่ผ่านในทุกช่วงเวลาของของความทุกข์ยากเหล่านั้นมาได้ จนมีวันนี้จนก้าวมาถึงวันนี้ แล้วก็อยากจะถ่ายทอด อยากจะแชร์ในสิ่งนี้ เพื่อ healing ให้กับเพื่อนๆ ที่อาจจะเกิดปัญหาหรือประสบเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับที่ผู้อ่านเคยเจอ หรือใครก็ตามที่ไม่เคยเจอ ก็สามารถที่จะนำไปป้องกันตัวเอง หรือเป็นแนวทางที่จะแชร์ต่อๆไป ให้กับเพื่อนๆที่เกิดปัญหานี้ จึงได้ทำให้ตัดสินใจก้าวออกจาก safe zone ออกมา เพื่อ healing เพื่อนๆ ตามชื่อช่องเลยค่ะ Healing Tarot สองสี่หก by Love ก็คือเจตนาตั้งต้นของผู้อ่านก็คือการช่วยเหลือด้วยความรัก จึงทำให้กล้าที่จะก้าวออกจาก safe zone ของตัวเอง เพราะเชื่อว่าทุกอย่างถ้าเราทำด้วยจิตใจที่เมตตา จิตใจที่ปรารถนาดี และทำด้วยความรักอ่ะ ทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ เชื่อว่าผลของมันก็จะออกมาดี และเพื่อนๆ ก็จะสัมผัสถึงความรักที่ผู้อ่านมีให้กับเพื่อนๆทุกคน และถ้าใครอ่ะในขณะนี้อาจจะมีปัญหาหรือเกิดความไม่สบายใจ หาทางออกให้กับชีวิตตัวเองไม่ได้ ต้องการคนปรึกษา ต้องการคนพูดพูดคุย ต้องการคนให้คำแนะนำ สามารถติดต่อมาตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ ผู้อ่านยินดีที่จะ support เพื่อนๆทุกคน สำหรับวันนี้ก็อ้อเกือบลืมไป ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผู้อ่านทำหัวข้อไหนสามารถแนะนำมาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ